สวัสดีครับก็วันนี้มาพบกับช่องครอบครัวพุทธเกษตรHomdin นั่นเคยแล้วก็มาพบกับผมเช่นเคยเนาะครับเนาะก็ ผมก็อยู่ ที่สวนเนาะครับเนาะก็วันนี้ก็ย่ำแรงๆนะครับเนาะผมก็ง่วงก็เสร็จแล้ว ผมก็จะพาไป ชมสวนเนาะครับเนาะก็อากาศย่ำแรงๆแล้วก็พาไปเบิ่ง แปลงผักป่าปลูกไว้นะครับครับขอไปเบิ่งกันเลยครับ ก็ย่างเบิ่งเลยเนาะครับเนาะ นี่ครับก็จะย่างไปเบิ่งเลยครับ เนาะ นี่ครับผักที่ปลูกไว้ครับก็ เบิ่งครับนี่ ครับผักที่ปลูกไว้ก็นี่ก็คือ ครับหอมเนาะครับเนาะนี่ครับปลูกหอมไว้เนาะครับเนาะ ครับปลูกหอมไว้แล้วก็ตัวนี้ก็ตัวนี้ก็นานผัก หอมเนาะครับเนาะหอม นี่ก็ผักชีเนาะครับเนาะ นี่ก็ผักกาดครับ นี่ครับผัก ผักชีเนาะครับเนาะแล้วก็ เบิ่งเนาะครับเนาะ ที่เกิดตอนน้อยๆนึงนะครับเนาะ ครับ ครับเนาะ นี่ครับก็เบิ่งนานผักครับปลูกไว้เนาะครับเนาะ อึ๊บอึ๊บ นี่ครับก็มาเบิ่ง นี่ครับปลูกไว้ หัวหอมนะครับเนาะก็ปลูกไว้หลายเลยครับหัวหอมเกิดต้น ครับต้นใหญ่เนาะครับเนาะ นี่ครับต้นใหญ่ นี่ครับก็ต้น สีใหญ่เนี่ยเนาะครับเนาะนี่ครับปลูกไว้ ต้นตัวนี้สีใหญ่เนี่ยครับ ศอกหนึ่งเนี่ยเลยครับ นี่ ก็ปลูก ผักชีไว้อีกเนาะครับนี่ครับ นี่ ครับผักกาดนะครับน้ำผักกาดนะครับ นี่ครับผักกาดสวยๆครับผักกาดงามครับ ครับผักกาดงามๆ นี่ครับก็เบิ่งเนาะครับเนาะป่าปลูกไว้เนาะครับเนาะ ป่าปลูกไว้ ป่าก็ปลูกไว้ ครับก็ปลูกผักไว้หลายนะครับนี่ครับมาเบิ่งแตงกวาต่อครับนี่ครับแตงกวา ครับเครือมันใต้ครับ เครือมันใต้ครับ เหี่ยวครับ เครือเหี่ยวนะครับเนาะ เก็บมาเลยครับ เก็บมาเลยครับเครือเหี่ยว แตงกวาครับแตงกวา ครับ นี่ก็คือร้านแตงกวานะครับเนาะ นี่ครับ แตงกวาครับ พาเขามาเบิ่งครับนี่ครับก็กล้วยทับทิมสยามครับ ครับอยู่นี่มีนะครับครับนกกระบินออกไปเมื่อกี้นะครับเนาะ ครับบินออกไปเมื่อกี้ครับผมก็ มียังให้เบิ่งครับก็ มีห้างนกอยู่นะครับเนาะเดี๋ยวผมเบิ่ง นี่นะครับห้างนกเนาะครับเนาะเนี่ยครับก็มีไข่อยู่สองหน่วยครับ ไข่นกเนาะครับเนาะ ครับนกก็เพิ่งบินออกไปนี่ครับก็เลยจามก็มีเขียวเนาะ <laughs> ยังหน่อยแล้วนะครับเนาะ นี่ครับก็ นี่ครับ ละมุดเนาะครับเนาะนี่ครับ ละมุดนี่คือต้นละมุดครับนี่ครับออกหน่วย หน่วยนะครับนี่ครับกล้วยทับทิมสยามครับ ครับก็ วันนึงก็มีนกบินออกครับก็มีไข่ มีห้างอีกสองหน่วยเนาะครับเนาะ ครับผมก็จะ ย่างออกจากสวนนี้ครับเนาะ แล้วผมก็จะพาไปเบิ่งครับ อยู่มุมสวนครับ ที่ตะวันตกเนาะครับเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปเบิ่งเดี๋ยวผมล้าง แตงก่อนนะครับเนาะ นี่เนาะครับเนาะแตงที่ได้มาครับ แตงที่ได้มา กินเลยครับ อืม ครับก็ผมก่อนจะพาเบิ่ง ครับ อืมครับกินบักแก้งกินบักแก้งไว้กันนะครับเนาะ ครับผมก็พยายามเบิ่ง นะครับเนาะ นะครับก็ ก็จะก่อก็จะตกแล้วครับ อืมครับ หนาวนะครับเนาะ ครับ ระวังนะครับ ว่าป่าปลูกยังไว้นี่ อืม แล้วก็ผักกาด ครับผักกาดเนาะครับเนาะนี่ครับ ปลูกผักกาด ผักฮุงนะครับเนาะ นี่ ขอผักกาดเต็มเลยเนาะครับเนาะ นี่ก็ยังบ่ฮู้ครับว่าปลูกหยังเนาะครับเนาะ ยังบ่ออกเนาะครับเนาะปลูกไป ยังบ่ออกครับ ก็เบิ่งผักชี ผักชีนะครับ ครับ นี่ก็แป้งพริกเนาะครับแป้ง แป้งพริกเนาะครับเนาะนี่ครับ แป้งพริกครับแป้งพริก นะครับก็เบิ่งนะครับ เฮ็ดไว้ครับ ก็ผักตูครับอีตู อีตูครับ นี่ต้นแค่ครับต้นแค่นะครับเนาะ นี่ครับ แค่มีดอกอยู่เนาะครับเนาะนี่ครับดอกขาวๆเนาะครับเนาะต้นแค่นะครับ ต้นแค่ นี่ครับต้นมะฮุ่ง ออกแบบนี้เลยครับ นี่ครับนี่มืดแน่เนาะครับเนาะเสียง สอง นี่ครับ ดอกบักฮุ่งออกที่สีเลยเนาะครับเนาะนี่ครับ พวงเลยเนาะครับเนาะ นี่ครับเป็นพวงเลยครับ ครับผมก็พามาท่านผู้ชมเบิ่งเนาะครับเนาะ ว่าป่าปลูกหยังแหน่ครับ ครับผมก็ได้พาท่านผู้ชมมาเบิ่งเนาะครับว่าป่าปลูกหยังแหน่เนาะครับเนาะ นี่ครับ ก็เห็นแต่พริกเนาะส่วนมากจะเป็นผักกาดเลยเนาะครับเนาะ เป็นผักกาดเลยครับ กาดเนาะครับเนาะ ต้นนี้ก็ปลูกแล้วเนาะครับเนาะแต่ว่ายังบ่ออกครับเลยบ่ฮู้ว่าต้นหยังเนาะครับเนาะ นี่ครับ ต้นทางนี่ก็กล้วย กล้วยครับ จำชื่อกล้วยบ่ได้เนาะครับเนาะ นี่ครับ ยาวเลยเนาะครับเนาะครับ ยาวครับ นี่ครับ นี่ก็เป็นบักฮุงเลยนะครับบักฮุงนะครับ ขางริมสวนนี่ก็บักฮุงครับ บักฮุงนะครับเนาะ นี่ ครับขาริมสวนก็เป็นบักฮุงเนาะครับเนาะ นี่ครับมีแต่บักฮุงเลยครับ ครับผมก็ได้พาท่านผู้ชมเนาะครับเนาะ มาชมแป้งที่ป่า ตันเนาะครับเนาะที่เฮ็ด นะครับว่าปลูกหยังแน่เนาะครับเนาะ ครับก็ผมก็ได้พาเบิ่งครับ ก็มีแต่ผักกาดเนาะครับเนาะ ที่ปลูกครับ ก็นี่ครับก็ห้างนกห้าง เฮ็ดทางไว้ครับ ครับก็ มะม่วงสวยๆครับของต้นบักนาวเนาะครับเนาะ ต้นบักนาวนะครับเนาะ สวยเลยเนาะครับเนาะ นี่ครับผมก็มาชมครับ ที่กระแตจะตกเนาะครับเนาะ ครับนี่ครับ ก็ ครับก็ ผมก็ได้พาท่านผู้ชมครับไป ชม ผักครับป่าปลูกเนาะครับเนาะก็ว่ามีอย่างแน่เนาะครับเนาะผมก็ได้พาเบิ่งแล้วเนาะครับเนาะครับ ก็ ผม ก็จะกลับบ้านแล้วครับเนาะก็ค่ำแล้วเนาะครับเนาะ ครับครับก็อย่าลืมครับคลิปนี้ครับ ผมก็ได้พาท่านผู้ชมก็มาเบิ่ง สวน แล้วก็มาเบิ่งผักที่ บ่าวตันปลูกครับก็ คลิปนี้ครับก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับอย่าลืมครับฝากกดแชร์กดติดตามครับกดไลค์ครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมครับได้ทำคลิปใหม่ต่อไปครับก็คลิปนี้ก็ ผมก็ ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนเนาะครับเนาะก็ ครับ